เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักนิดตาสาวเอ๋ยคนรายคู่ขาด
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ครับเราอยู่ในช่องพี่เขื่อนtgนะครับในเกม Trucker of Europe สาม นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาขับรถ ดาว ดี เอฟ นะครับขนพ่วงใหม่ล่าสุดของเรานะครับไปเมือง Leach กันเนาะตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้าเมือง Leach นะครับตอนนี้บอกลงด้วยนะครับไม่รู้จะขับได้ไหมเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมไป Let's go เมือง Leach ก็ขึ้นชื่ออยู่นะครับว่าเป็นเมืองที่ ขับยาก แห่งหนึ่งของ Trucker นะครับว่าใครว่าเทมูล่าเอโลโลนี่ยากกันนะเมืองนี้ยากกว่านะครับ นะ ถึงเมืองนี้จะมาก่อนเอโลกับเทมูล่าเนาะแต่ว่าก็ ก็อันดับหนึ่งอะเมืองนี้บอกเลย ถนนแคบมี barrier ด้วยตอนโค้งอะปกติที่อื่นจะไม่มี barrier อันนี้มี barrier ด้วยมันจะมันจะชนง่ายเนาะ นะครับ ซึ่งทุกสถานที่นะครับมีจริงหมดนะครับในเกมนี้เนาะ อุโมงค์นี้ก็มีจริงนะครับในยุโรปเนาะลองเปิดแผนที่ได้เลยเนาะ นะครับพวกนี้ก็มีข้อเสียคือมันส่ายนะครับมันเบาก็จริงแต่มันส่ายเนี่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 ย สาธิตสาธิตเมื่อกี้สาธิตนะครับ อย่าลืมเปิด diff lock ครั้งก่อนขับนะฮะ เห็นไหมโค้งมากเลยคนดูดูดู ผมต้องตึงความเร็วไว้ โอ้มันจะมีมันจะทางลงไป นี่ครับก็น่าจะเป็นทะเลสาบเนาะ นะครับที่คนบนเขาว่าใช้อะไรกินกันก็น่าจะตรงนี้นะ มันต้องมีชื่อมันสิทะเลสาบนะฮะผมว่าโค้งที่เดียวมันไม่ควรมี barrier ตั้งเว้ย แบบให้มันแบบหลุดไปเลย barrier ไม่ต้องมีหรอก barrier เจ็บกว่าอีกนะ เอ ดีไม่มีรถสวนนะฮะทางนี้คือดีมาก นะครับถ้าวันไหนจะรถสวนแล้วก็โอ้โหไม่รอด นะฮะ เอออยากรู้ว่าถนนที่ตรงนั้นไปไหนต่ออุ้ย อายเด็ก ขับแบบอายเด็กมากเลยตอนนี้ <laughs> โอ้ย ไปก่อนอยากรู้จังว่าแบบ ข้างหน้าไปไหนอ๋อไอ้รถนี้มาทำไมเนี่ยมาอะไรกับฉันเนี่ย ไปละ เดี๋ยวจะ ลำบาก ล้างครับ เดี๋ยวเราจะตรงไปเมือง Leach นะครับ เพื่อจะไปทำอีกคอนเทนต์ <laughs> เพราะคือความจริงคอนเทนต์นี้ไม่อยากอัดหรอกครับแต่ว่ามันผ่านพอดีก็เลยทำให้จบๆไปนะฮะ เด ระวังระวังทุกคนพยายามเบาไว้เบาไว้ เบาไว้ครับเบาได้เบา ไปต่อครับผมไปต่อ โค้งอย่างไกลนะฮะ อุ้ยมีรถสวนด้วยทุกคน ระวังระวังระวัง เบาได้เบาโค้งหักเลยหัก คืออยากใช้ทางลัดเหมือนกันนะ <laughs> ดิสโคลัมเบียโลจิสติกไอ้น้อง เลี้ยวขวาเต็มกำลัง อืมว่างเกินไป ถอย บางทีระยะเลี้ยวเราก็กว้างเกินนะหรือไม่ก็เราปิด diff lock ก็ได้ diff lock ก็ช่วยเลี้ยวดีนะเอาจริง นี่ diff lock ช่วยเยอะมากนะ ข้างหน้าเป็นกระเช้านะครับ อยากให้ขึ้นกระเช้าด้วยจังเออวันหลังเกมควรทำให้ขึ้นกระเช้าด้วยเนาะ ใช่แล้ว หรือไม่มันมีบริการไหมแบบขนกระเช้าขนของอ่ะ เออ ไอเราขี้เกียจเหมือนกัน ระวังครับระวังพ่วงสายเนาะเฮ้ยพ่วงสายพ่วงสายคนพ่วงสาย เบาก่อนเบาก่อน โอเคเข้าที่ปุ๊บก็ไปต่อได้เลย ดึงความเร็วไว้ดีกว่านะฮะสักแปดสิบ แล้วปล่อยรถมันไหลไปเองเนาะ ใกล้ถึงแล้วนะฮะใกล้ถึงแล้ว ใช้เวลาไม่กี่นาทีเองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อนฮะ พ่วงเล็กมันจะชอบสายแล้วผมก็ไม่ชอบเหมือนกันนะบางที เติมน้ำมันกันเลย เราต้องจ่ายเท่าไหร่กันมาดูเร็ว อุ้ยถึงพันถึงไหม อุ้ยเก้าร้อยเอ้ยไม่ถึงพันดีมากดีมากโอเคจ่ายเลยครับเก้าร้อยยูโร ไปต่อเลยครับ เมื่อกี้จะตามไม่ติดเนาะ เครื่องมีปัญหานะตามไม่ติด บาย รถสวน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  First person ดีกว่า เราไม่ค่อยถนัดเนาะ third person ตรงนี้ ไประวัง barrier ระวัง barrier คนวิ่ง barrier อยู่มันมันมันเนียนนะเพราะตอนนี้มันมันหมอกลงเนาะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เฮ้ยขอโทษครับ รถที่สวนมา นี่ถ้าเอาพ่วงใหญ่มานี่ไม่น่าไหว ได้ โอ้โหโค้งมากเลยทุกคน เมื่อไหร่ถึง Leach เนี่ย เดี๋ยวทุกคนข้างหน้าก็จะเป็นเมือง Leach นะครับนี่รอดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปส่งที่เมือง Leach กันเลยนะ เมือง Leach ก็เป็นเมืองกลางภูเขานะฮะ อันนี้ได้งานส่งในเมืองเนาะ มันน่ามีแบบเครื่องรางรถอะไรมั่งเพราะตรงนี้มันอยู่ใต้สุดของแมปนะ ในเกมนี้ตรงนี้คืออยู่ใต้สุดเลย เฮ้ยรถไปแล้ว ลงมาก่อนลงมาก่อนบาย ลงของกันเลยครับผม โอ้ยครับทุกคนนะครับใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ subscribe เพื่อนนะครับ นี่ก็พามาชมเมือง Leach นะครับว่าขับยาก ในเหมือนกันนะฮะเป็นเกมที่เป็นแบบที่ขับยากที่สุดเลยในเกมนี้เนาะครับใครชอบก็คอมเมนต์มาเยอะนะครับ สวัสดีครับปีกันก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีก็สวัสดีครับแล้วในกันน้องเออ